บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะฮ์มะดุฮูวะนุศ็อลลีอะลาเราะซูลิลกะรีมอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ สดๆกับ การพูดคุยในเย็นวันนี้ อยากให้ใครสักคนในครอบครัวได้ฟัง ใครก็ได้ครับในครอบครัวจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือจะเป็นลูกที่เป็นสมาชิกของครอบครัวครับใครสักคนหนึ่งก็ได้ครับอยากให้ฟัง ใครสักคนหนึ่งได้ฟังแล้วก็ก็สามารถที่จะเอา นำไปถ่ายทอดบอกต่อกันได้แล้วก็น่าที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครอบครัวให้ได้อยู่ร่วมกันในทางที่ดีขึ้นครับ ผมนำเอาเรื่องราวในวันนี้ครับมาจากวารสารใต้ร่มเงาอิสลามฉบับประจำเดือนนี้ครับประจำเดือนสิงหาคมครับสิบหกปีที่ก้าวไปนั่นหมายความว่าใต้ร่มเงาอิสลามวารสารฉบับนี้ครับได้ก้าวมาสู่ปีที่สิบหกแล้วแต่เรื่องราวที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ครับมันเป็นหน้าที่ดูเหมือนว่าถ้าถ้าใครได้อ่านได้ได้เจอกับหนังสือฉบับนี้ก็คงจะพลิกผ่านเลยไปเพราะมันเป็นตัวหนังสือที่ไม่ได้เน้นตัวหนาเป็นตัวหนังสือธรรมดาธรรมดา แต่พี่ครับเดี๋ยวผมจะจับใจความแล้วให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือข้อความสี่ห้าบรรทัดแต่มันมีความหมายที่สำคัญอย่างยิ่งต่อครอบครัว ผมมีสองเรื่องที่จะเปรียบเทียบให้เห็นโดยชัดเจนว่านี่คือนี่คืออิสลามนี่คืออิสลาม ความเมตตาความเมตตาที่มีต่อสัตว์ และความเมตตาที่มีต่อคนยากคนจนคนยากไร้ และจะมีคำสนทนาระหว่างพ่อกับลูกครับที่ผมบอกว่าอยากให้ใครสักคนในครอบครัวได้ฟังเนี่ยเพราะเป็นบทสนทนาระหว่างพ่อกับลูก วันนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์จอร์จครับทาง ที เอ็ม ที วี ให้ใช้สถานที่ในห้องที่ผมมานมาเสร็จก็ขอขอไลฟ์ต่อเลยครับสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับก่อนทำเลยครับผม คอลัมน์ที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ครับพี่น้องครับชื่อว่าคอลัมน์ ร่องรอยธรรมโดยอาจารย์อับดุลรอฮีมศรีวิรัตน์ท่านได้แปลมาให้พวกเราที่อ่านหลายครั้งที่ผมนำเอาข้อเอาข้อความจากคอลัมน์นี้ไปถ่ายทอดทาง ที เอ็ม ที วี บ้างทางการบรรยายบนเวทีบ้าง ครับและพรุ่งนี้ใครที่ที่ที่ชมทาง ที เอ็ม ที วี ในพรุ่งนี้ผมจะบรรยายในชั่วโมงที่สองและผมจะมีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แต่ว่าละเอียดมากกว่านี้ใช้เวลามากกว่านี้วันนี้ขอเป็นตัวอย่างของของความดีเด่นความโดดเด่นของอิสลามที่มีต่อที่มีต่ออะไร ที่มีต่อสัตว์และที่มีต่อคนยากคนไร้ เรื่องของเรื่องครับ เล่าจากอบีอุสมานอันซากอฟี บอกว่าท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ย ถ้ามีล่ออยู่ตัวหนึ่งท่านก็ให้เด็กรับใช้เนี่ยนำล่อเนี่ยออกไปรับจ้างทำงานแล้วแต่ใครจะใช้ให้ล่อบรรทุกมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปเถอะนะนี่ในแต่ละวันที่นำล่อออกไปทำมาหากินเนี่ยครับเด็กรับใช้ก็จะเอาเงินกลับมาให้ท่านอุมัรเนี่ยหนึ่งดิรฮัมครับครั้งละหนึ่งดิรฮัมครั้งละหนึ่งดิรฮัมปรากฏวันหนึ่งเนี่ยเด็กรับใช้เอามาให้หนึ่งดิรฮัมครึ่งหนึ่งดิรฮัมแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ามันมากกว่าทุกครั้งอ่ะมันมากกว่าทุกครั้งเกินมาได้ยังไงครึ่งหนึ่งอ่ะทุกวันมาได้แค่ดิรฮัมเดียวเด็กรับใช้ก็บอกว่าวันเนี้ยวันเนี้ยฉันได้เอาเอาล่อครับนำไปค้าขายในตลาดคือเอาล่อนี่ไปใช้งานเพิ่มขึ้นพาเข้าไปในตลาดแล้วก็พาไปค้าขายทำมาค้าขายในตลาด เสร็จแล้วได้รับการรับจ้างมาได้มากกว่าเดิมมากกว่าเดิมก็เลยเอากลับมาให้ท่านอุมัรเนี่ย หนึ่งดิรฮัมครึ่ง พี่น้องเรื่องมันจะควรจะจบแค่นี้ไหม มันก็ควรจะจบไปเอาเนี่ยไปทำงานมากก็ก็ก็รับไปมากหน่อย แต่ น้ำใจอันประเสริฐของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ยไม่จบครับ ท่านอุมัรบอกกับเด็กรับใช้บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เมื่อเจ้าเพิ่มความเหนื่อยให้กับมันคือใช้เงินใช้ใช้มันอ่ะใช้ล่อเนี่ยมันมากขึ้นใช้งานมันมากขึ้น เจ้าก็จงให้มันพักผ่อนสามวันพี่น้อง เรื่องมันจบตรงนี้ว่าเมื่อเจ้าใช้มันมากกว่าเดิม เจ้าก็ต้องให้มันพักผ่อนไปสามวันชดเชยชดใช้ในสิ่งที่มันเหนื่อย พี่น้อง ล่อนี่มันคงไม่มาอุทธรณ์มาขอมาร้องทุกข์หรอกแต่ท่านอุมัรเนี่ย ไม่เอาเปรียบ ท่านเป็นผู้ที่ยุติธรรมท่านไม่เอาเปรียบ ท่านบอกเมื่อใช้งานมันมากและได้เงินมาเพิ่มขึ้นเนี่ยให้มันพักไปสามวัน พี่น้องดูดูดูนะครับว่า นี่นี่คือความสวยงามของอิสลามที่มีอยู่ในตัวบุคคลที่นำเอาอิสลามมาใช้แม้กระทั่งสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะท่านยังไม่เอาเปรียบเลย และก็มนุษย์ด้วยกันวันนี้เนี่ยมนุษย์ด้วยกันวันนี้เนี่ยมาฟังต่อเลยแล้วกัน ว่าระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นี่ครับไม่ใช่สัตว์ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยเรามีความสุภาพเรามีความอ่อนโยนเรามีความเมตตา กับเขาเหล่านั้นไหมเราเห็นคนจนเราดูถูกเหยียดหยามไหม เราเห็นคนจนเนี่ยเราเราเลยครับเราไม่แยแสเราเห็นคนจนเราเมินหน้าท่านลุกมาจะสอนลูกนะอย่าอย่าอย่าเมินหน้าอย่าเมินหน้า ให้มีอากัปกิริยาที่ที่ที่อ่อนน้อมที่สุภาพกับผู้คนอย่าเมินหน้าต่อผู้คน มาดูครับท่านมุฮัมมัดอิกบาล ท่านมุฮัมมัดอิกบาลได้เล่าเพียงครับจำเรื่องนี้ไปครับเมื่อกี้จำเรื่องล่อตัวหนึ่งแล้ว จำเรื่องนี้แล้วเอาไปสอนกับคนในครอบครัวผมถึงบอกว่าใครก็ได้สักคนในครอบครัว ชมรายการของผมในวันนี้แล้วเอาไปบอกต่อและเอาไปเล่าต่อ ท่านมุฮัมมัดอิกบาลบอกว่า มีคนจนคนหนึ่งเนี่ยเขามาขอซอดะกอฮ์ นึกภาพเลยมั้ยครับเขามาขอซอดะกอฮ์นี้เขาก็มาเคาะประตูนี่ แต่ทีนี้ไอ้ลักษณะการเคาะประตูเนี่ยเขาไม่ได้เคาะด้วยกับความสุภาพที่คนจนอะไรนะก็มาถึงก็เคาะปัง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  คือคือไม่ได้ระมัดระวังเวลาที่เรามาบ้านใครก็เดี๋ยวเป็นเหมือนกับเป็นแขกแล้วแต่ถ้าว่าแขกคนนี้มาขอซอดะกอแล้วไม่ได้ระมัดระวังครับก็เคาะปัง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  ปรากฏว่าท่านมุฮัมมัดอิกบาลว่าฉันเอาไม้เอาไม้ฟาดกระบาลไปทีนึง ฉันเอาไม้ฟาดกระบาลไปทีนึง ทีนี้เอาไม้ฟาดกระบาลใครกับคนจนที่มาขอซอดะกอเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือ ปรากฏว่าภาพเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะพ่อของท่านมุฮัมมัดอิกบาลเห็นภาพเขาพอดีเลย พ่อเห็นภาพพอดีเลย พ่อของฉันท่านเล่าว่าบอกพ่อของฉันเนี่ยปวดร้าวมากกับการกระทำของฉัน แล้วก็สงสารคนที่คนยากจนที่มาขอซอดะกอถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้พ่อฉันร้องไห้ เห็นฉันที่เป็นลูกเนี่ยทำกับคนที่มาขอซอดะกอแบบเนี้ย เอาไม้ฟาดเป็นเปรี้ยงหนึ่งครับปรากฏว่าตอนที่เอาไม้ฟาดไปเนี่ยของที่เขาไปได้ได้มาจากการซอดะกอบ้านคนนั้นบ้านคนนี้จากคนนั้นคนนี้มันหล่นแตกกระจายเลยมันหล่นแตกกระจายเลยของที่เขาอุตส่าห์ไปขอมาแล้วได้มาเนี่ยหล่นแตกกระจายพ่อเห็นพ่อเจ็บปวดหัวใจแล้วร้องไห้ ร้องไห้ พ่อพูดขึ้นพี่น้องครับฟังพ่อพูดครับ พ่อบอกว่า โอ้ลูกรักของฉันขณะที่ลูกทำถึงขนาดปวดหัวใจและร้องไห้พ่อยังเอ่ยด้วยกับคำพูดว่าโอ้ลูกรักของฉัน ไม่เอะอะโวยวายบอกโอ้ลูกรักของฉัน ในวันหนึ่ง จะต้องมีรวมมีการรวมตัวของประชาชาติที่เลอเลิศกว่าประชาชาติอื่นทั้งหมดต่อหน้าพระพักตร์พระผู้อภิบาลของพวกเขาหมายถึงวันวันกิยามะห์ วันที่เราจะต้องถูกรวมตัวกันท่านบอกวันหนึ่งครับที่เราจะต้องไปที่ประชาชาติที่เลอเลิศกว่าประชาชาติอื่นเนี่ยจะถูกรวมตัวกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้อภิบาลของพวกเขา เราจะต้องถูกไปรวมตัวหน้าพระพักตร์ของเรา ในฐานะของประชาชาติที่เหนือกว่า แล้วท่านพูดต่อไปบอกว่า ศาสนิกชนผู้บริสุทธิ์เนี่ย จะถูกรวบรวมไว้ในสถานที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษานะผู้ผู้พิพากษาที่มีความอาเดียมีความยุติธรรมเนี่ยครับเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยถูกรวมรวมถูกรวมไว้ผู้ที่ตายชะฮีดถูกรวมไว้นักวิชาการครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วก็ผู้ฝ่าฝืน รวมมาถูกรวมกัน แล้วเมื่อชายผู้ที่มาขอคนเนี้ยชายที่มาขอซอดะกอคนเนี้ย ร้องทุกข์ต่อหน้าต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาชายผู้นี้จะไปร้องทุกข์ต่อสิ่งที่เขาได้ถูกกระทำเนี่ย แล้วฉันเนี่ยผู้เป็นพ่อบอกแล้วฉันเนี่ยจะตอบกับท่านนบียังไง หากท่านนบีตำหนิฉันเนี่ย พ่อบอกฉันจะไปตอบกับนบียังไงหากหากนบีมาตำหนิฉันแล้วก็บอกว่าแท้จริงเนี่ย อัลลอฮ์ได้มอบเด็กมุสลิมคนหนึ่งให้เจ้ารับผิดชอบเลี้ยงดู แต่เจ้ากลับไม่สอนมารยาท ดังมารยาทของฉันหมายถึงว่าเมื่อชายคนที่ขอซอดะกอฮ์ครับไปร้องเรียนต่อท่านนบี แล้วนบีก็มาตำหนิกับพ่อบอกว่า อัลลอฮ์เนี่ยได้มอบเด็กมุสลิมคนหนึ่งก็คือให้ลูกให้แกเนี่ยครับที่เป็นลูกของฉันเนี่ย ให้ฉันดูแลรับผิดชอบเลี้ยงเลี้ยงดูแก แต่ทำไมเจ้าถึงไม่สอนมารยาทดังมารยาทของฉันโอ้ไม่ต้องขีดเส้นใต้คำนี้เลยแต่มีคำสอนที่สวยงามอันไหนที่พ่อครับจะถูกตำหนิ จากนบีที่ท่านนบีจะเอ่ยบอกว่าทำไมเจ้าไม่สอนมารยาทดังมารยาทของฉันให้กับลูกหมายถึงทำไมทำไมไม่เอาอัคราของท่านนบีมารยาทของท่านนบีเนี่ย ไปสอนบอกต่อลูกไม่เอามารยาทของของนบีเนี่ยไปสอนบอกต่อลูกให้มีมารยาทที่ดีอย่างเช่นท่านนบีอ่ะ แล้วท่านนบีมาถามฉันมาสอบสวนฉันเนี่ยฉันจะไปตอบนบียังไง และที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ย เจ้าก็คือคนที่เป็นพ่อเนี่ยเจ้ากลับไม่สอนสั่งให้เขาเป็นเช่นมนุษย์คนหนึ่ง ทำไมไม่สอนลูกให้เป็นคนที่มีคุณค่าพูดกันง่ายๆสอนให้เป็นมนุษย์คนหนึ่งก็คือสอนคนให้เป็นคนน่ะทำไมเจ้าไม่สอนลูกให้ให้สอนลูกให้เป็นคนน่ะ โอ้โหพี่น้องครับ ท่าน ได้พูดต่อกับมูฮัมหมัดอิกบาลกับคนที่เป็นลูกต่อไปอีกคำหนึ่งบอกว่าเจ้าจงไตร่ตรองดูสิลูกรักของฉันเอ้ย นะให้ลูกคิดให้ลูกคิด เมื่อความละอายของฉันถูกเปิดโปงในสถานที่ที่ทุกคนไปด้วยความกลัวและความหวังต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าไอ้ความอายของฉันก็คืออะไรที่ฉันมีลูกแบบเนี้ย มีลูกแบบนี้และและบีมาตำหนิฉันแบบนี้ทำไมไม่สอนลูกให้เป็นคนทำไมไม่เอามารยาทของนบีครับ สอนให้ลูกมีมารยาทแบบแบบนบีอ่ะแล้วความอายของฉันได้ถูกเปิดโปงต่อหน้าผู้คนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์เนี่ย เจ้าคิดดูสิว่า ฉันเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้ลูกรักของฉัน จงใช้ชีวิตอยู่ให้เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องขีดเส้นใต้คำนี้อีกคำหนึ่ง พ่อบอกว่าเจ้าจงใช้ชีวิตอยู่ให้เปรียบเสมือนส่วนหนึ่ง ในชีวิตของท่านรอซูลหมายถึงให้ให้มีมารยาท ให้มีมารยาทของท่านนบี เอามาสะสมไว้ในตัวเองให้มากให้มากเสมือนเป็นส่วนหนึ่งชีวิตของท่านรอซูลเลยทำแบบนั้นเลย เสมือนกับชีวิตของท่านรอซูลเลย และท่านพูดต่อบอกว่า จงเป็นกุหลาบงามในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อ เมื่อเมื่อดอกดอกไม้มันผลิดอกออกผลเนี่ยมันผลิดอกออกผลเนี่ยมันจะสวยงามมันจะส่งกลิ่นหอมเป็นกุหลาบที่งามในช่วงฤดูใบไม้ผลิ และจงนำเอามารยาทอันงดงามจากท่านรอซูลเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนชีวิตทำอยู่แล้วนี่คือคำสอนที่ผมถือว่า แค่เพียงข้อความไม่กี่บรรทัดแต่เป็นคำสอนที่สวยงามมากจงนำเอามารยาทอันงดงามจากท่านรอซูลมาเป็นหุ้นส่วนในชีวิตเอามารยาทของท่านรอซูลเอาอัคราของท่านที่สวยงามประเสริฐสุดเนี่ยเอามาไว้ ในชีวิตของตัวเรา นี่คือคำสอนของพ่อที่มีต่อลูกไม่เห็นลูกกระทำต่อคนที่อะไรคนยากไร้ที่เขามาขอส่วนตะกร้อเนี่ย ลูกเอาไม้ไปฟาดเอาถ้าพูดภาษาคือเอาไม้ไปฟาดกระบาลเขาอะของเขาหล่นแตกกระจายหมด แล้วถึงวันที่อัลลอฮ์จะสอบสวนนบีมาตำหนิพ่อแบบเนี้ยพ่อจะตอบกับเขายังไงกับความอายที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าผู้คนหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ พี่น้องครับนี่คือคำสอนที่สวยงามไหม นี่คือคำสอนที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นครับผมบอกใครก็ได้สักคนหนึ่งในครอบครัวขอให้ฟังข้อความวันนี้ ใครที่เป็นสมาชิกวารสารใต้ร่มอิสลามนำไปอ่านข้อความมันอยู่ในหน้าที่ไม่ได้ถูกเน้นตัวหนาแต่ผมพลิกดูแล้วมันเป็นคำสอนที่สวยงามยิ่งผมจึงนำเอามาเสนอณที่นี้ในวันนี้ พี่น้อง ได้อะไรไหมบอกกับตัวเองก่อนแล้วกันว่าได้อะไรไหมวันนี้ลูกเราเป็นเช่นไรแล้ววันนี้เราได้สอนลูกของเราแบบไหน นะแล้ววันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยผมจะนำเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปพูดกับพี่น้องครับร่วมกับอาจารย์ดุลกิฟตำราเรียนที่สเต็กบางพรตอนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณหลังนมาซอิชาแล้วจะนำเสนอแบบพี่น้องแบบจุใจ ครับนี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่ผมนำเอามาเล่าให้ท่านพี่น้องได้ฟังเพื่อให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกภายในครอบครัวของตัวเองเมื่อได้ยินเมื่อได้รับรู้แล้วครับนำเอาของคำสอนต่างๆเหล่านี้เอาไปใช้ในชีวิตของตัวเองในครอบครัวของตัวเองครับและผมจะจับจบด้วยอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าวะมาอัสซัลนากะอิลลารอห์มะตันลิลอาลามีน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อเป็นความเมตตาแก่ประชาชาติทั้งหลายนบีส่งอัลลอฮ์ส่งนบีมุฮัมมัดมาเนี่ยเพื่อเป็นความเมตตาแก่ประชาชาติทั้งหลายเมื่อเราได้รับได้สัมผัสชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเอา นำเอาความสวยงามในตัวของท่าน มาบรรจุไว้ในตัวของเราเราจะได้เป็นคนที่มีหุ้นส่วนชีวิตกับท่านรอซูลจากการปฏิบัติที่เราทำตามท่านลอกเลียนลอกเลียนแบบท่านแล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งครับที่มารยาทที่มีมารยาทที่สวยงามนำเอาคำสอนวันนี้ไปใช้กับตัวเองและนำเอาไปบอกกล่าวกับครอบครัวของตัวเองครับก็จากพี่น้องด้วยกับความรักความปรารถนาดีที่มีให้ต่อกันครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิฮิอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน